โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
เรื่องอะไรครับผมไม่ได้ตามเลย
ก็คือหลังจากที่พี่ฟรอยสัมภาษณ์ตรงนั้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเขาก็เลยมองเหมือนแบบว่าเออสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเออ
ครับ
เป็นตัวตลกอะไรประมาณ
อ๋อเอ้ยอันนั้นผมแบบเหมือนผมเป็นขำๆมากกว่านะฮะแต่คือเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยเป็นตัวตลกขนาดนั้นแต่ก็
อืม
ขำๆนะฮะไม่มีอะไร
อืม
ณตอนนี้ยังมีได้คุยหรือว่าได้ชี้แจงอะไรกันบ้างหรือเปล่าคะ กับทั้งคู่
ไม่ได้คุยยังอยากคุยมากเลย
เออ
เอออยากคุ
อยากคุยนี่คืออยากคุยเรื่องอะไรเอ่ย
ยจะได้เคลียร์ไงเพราะเขาบอกว่าเขาเคลียร์ผมแล้วแต่ผมว่า
อืม อือฮึ
เฮ้ยเคลียร์อะไรอ่ะยังแบบคือเราโทรไปหาเขาเขาก็
อืม อืม
เบี่ยงเบคือผมก็โทรหาพี่โทนี่
อืม
โทรไปจริงๆนะแล้วเขาก็ เออไม่รับโอเคไม่รับอาจจะยุ่งอยู่อะไรเงี้ย
รับไหมคะ อืม
ก็ไม่โทรกลับผมว่าอ้าวทำไมเขาไม่โทรกลับคือผม
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีเรื่องจะเคลียร์ก็คือจะคุยว่าเออโอเคแบบเออถ้าเกิดมันมีอะไรที่ผมแบบ
อืม อืม
หรือพูดแรงไปหรืออะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก่อนข่าวออกนะฮะผมจะโทรเรื่องเอาของมาให้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละฮะ
อืม อา อือฮึ อือฮๆ
แต่ตอนนั้นึรู้เรื่องอะไรว่าโอเคกัน
แล้วความรู้สึกที่เราว่าเขาคบกันนี่มันเป็นยังไง
อืม
เป็นยังไงโอเคไหมหรือว่ายังไง
ตอนเนี้ยค่ะตอนนี้
ตอนนี้อะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจแล้วอะพี่เพราะว่ามันคือจริงๆแล้วเรื่อง
ทำใจได้หรือยังคะฟอย
มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะที่แบบที่เหมือนเราจะแบบเลิกคุยกันเอาแค่ผมกับหลินนะฮะเอาเรื่องพี่โทนี่เอาออกไปก่อนนะฮะ
อือฮึ อืม อือฮึ
คือผมกับหลินเนี่ยประเด็นคือ เหมือนตอนแรกเนี่ยเราแบบเอ้ยขอโทษจริงๆเพราะเราขอห่างกับเขาก่อนเพราะว่าเหมือนมีเรื่องไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้แหละกุมภาที่ผ่านมกรากุมภาช่วงนี้ต้นปีก็ง้อมาตลอดเขาก็บอกเราว่าเออแบบ
หลบหลบกล้องหน่อย
อย่าเลยเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วแบบ ยังไงก็ไปด้วยกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ผมว่า ตกใจว่าเอ้ยทำไมปกติที่ผ่านมามันคือ มันก็ปรับตัวกันได้พยายามปรับตัวเข้าหากันโอเคสิ่งไหนที่ผมผิดผมก็ขอโทษด้วยผมจะพยายามปรับตัวเพื่อเขาอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วคือเนี่ยรอบหลังล่าสุดเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย โทรหาขอเจอไม่เจอจะเอาของไม่ให้ไม่เจอ เอออย่าเจอกันเลยไม่ดีติดงานยุ่งอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งๆที่ก่อนอันนี้ผมก็ไปหาที่ทำงานก็ได้ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็รู้
เราระแคะระคายระแคะระคายมานานแล้วหรือยังคะว่าเขาเออมีคนคุยใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ระแคะระคายนะฮะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขา
อือฮึ แปลกไป
แปลกๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาบอกด้วยหลายคนว่าเฮ้ยฟรอยโอเคกันอยู่เปล่าเห็นหลินแบบ
อืม อือฮึ อือฮึ
ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าแต่คือ
อืม
เราก็ไม่รู้คือมันเหมือนเรื่องมันก็ยืดเยื้อมาประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
อือฮึ
เขาก็ไม่เจอจนสุดท้ายผมไปเจอด้วยตัวเองเนี่ยที่เป็นข่าวที่บอกเนี่ยว่า
อืม อืม
ช่วงเมษาก่อนสงกรานต์เนี่ยไปเจอปั้งไปบ้านรุ่นพี่ที่อยู่ติดกับบ้านพี่โทนี่
อะฮะ ค่ะอืม
ปั้ง เดินมาด้วยกัน
ตกใจไหมคะตอนนั้น
เจ๊
<chuckles>
อะไรวะเนี่ยคือทุกอย่างมันเคลียร์อ้าวแล้วที่บอกมาว่าคือแบบ อยากทำงานอยากจะแบบอยู่คนเดียวแบบ
อืม
พี่ฟรอยไม่ชิลเลยโอเคผมโอเคอาจจะไม่ชิลเขาอาจจะไม่ชิลกับผมผมอาจจะยุ่งงานเพราะช่วงนั้นมันช่วงต้นปีด้วยมันมีหลายๆอย่างที่ต้องทำอะไรเงี้ยฮะ อ้าวทำไมอ่ะบอกว่า อยากอยู่คนเดียวอยากทำงานเต็มที่แล้วคืออะไรแล้วกลายเป็นพี่โทนี่ที่เราก็รู้จักอ่ะ
อา อา
ซึ่งก็เคยเป็นแฟนกับเพื่อนเราอ่ะเพชรอ่ะ
อือฮึแต่ว่าโทนี่เองเขาก็บอกว่าเหมือนฝั่งนู้นผู้หญิงเขาก็บอกว่าเลิกกับเรานานแล้วเออได้ครึ่งปีแล้ว
มาครึ่งปีแล้ว
คือเลิกแต่คือโอเคถ้าเขาอยากเลิกเนี่ยถ้าคนอยากเลิกจริงๆนะฮะคือจะไม่เจอกันเลยเหรอฮะคือจะไม่แบบ
อย่างงี้ อา อืม
ก็บอกก็ได้ไม่ใช่เปล่าว่าแบบ
อือฮึ
เลิกกันเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ขอเจอผมขอเจอหน่อยก็ได้หรือโอเคของที่แบบของเขาทั้งหมดผมอยากจะคืนเขาอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
คือเขาไม่แม้กระทั่งอยากจะเอาของตัวเองคืนแล้วมาเจอผมอะฮะ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า
อืม
อ๋อสิ่งที่ผมเจอเมื่อปั้งที่ช่วงเมษาเนี่ยมันคืออย่างนี้เองอย่างนี้นี่เองนะครับผม
อา <laughs>
วันนั้นที่เจอนี่เจอเขาสองคนหรือเปล่า
เจอสองคนครับ
อืมอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
วันนั้นพี่โทนี่บอกว่าเพื่อนๆไปด้วยเยอะไม่ได้ไปกันแค่สองคน
คือเขาน่าจะรู้ตัวเองนะฮะว่าเขาแบบ
เออ
อะไรแต่คือผมไม่อยากพูดมากตอนนี้เพราะว่ามันจะกลายว่าจากที่แบบที่ผมเห็นมาคนจะหาว่าผมแบบทำไมพูดอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ฝ่ายหญิงดูไม่ดีอะไรเงี้ยแต่คือผมเป็นคนที่เป็นคนพูดตรงๆแล้วพี่ก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าผมเป็นคนไม่เคยปกปิดไม่เคยสร้างภาพอะไรอยู่แล้วผมเป็นคนไม่มีภาพอะไรอยู่แล้ว
อืม อืมณตอนนี้ถ้าคุยกันได้คุยกันไหมคะกับโทนี่
ในข่าวมันออกมาว่า
ก็ผมก็อยากจะคุยนะฮะผมอยากจะคุยนะฮะว่าเอ้ยทำไมอ่ะทำไมคือต้อง
เอง
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่อยากพูดมากครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันดูไม่ดีอีก
จริงๆแล้วฟอย
ใน
อยากให้
อืม
ข่าวมันออกมาว่าวันนั้นที่
เรื่องจบยังไง
จริงๆมันจบไปแล้วฮะมันก็คือจบไปแล้วเพราะผมไม่ได้กลับไป
เราไป
อืม
ไม่ได้จะกลับไปง้อผู้หญิงแล้วก็
อือฮึ
ผมก็ไม่ได้โกรธพี่โทนี่เพราะพี่โทนี่ก็ไม่ได้แย่งหลินไปจากผม
อือฮึ
อ่ะ
อืม
วันนั้นในข่าวเขาบอกว่าวันนั้นที่เราไปไม่ได้แบบไปบังเอิญเจอแต่ว่าไปหาเรื่องโทนี่เขาถึงบ้านอะ
ไปหาเรื่องใครพูดครับ
มันมีข่าวมาแบบนี้
ไม่ได้ไปหาเรื่องคือบังเอิญวันนั้นเนี่ยผมไปบ้านรุ่นพี่ที่สนิทกันซึ่งบ้านติดกันซึ่งพี่โทนี่ก็รู้จักกัน แล้ว บังเอิญแบบพี่โทนี่เดินมาพอดีเดินมาบ้านข้างแล้วเขาเดินมาปึ้งเขาก็แบบ เหมือนก็แบบคงจะตกใจว่าเรามาอะไรเงี้ยเพราะปกติเราก็มาบ้านรุ่นพี่คนเนี้ยแต่ว่าคือเขาคงไม่คิดว่านั้นเราจะมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาปึ้งนั่งผมก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบเป็นพี่โทนี่หรืออะไรเงี้ยนั่งปึ้งก็นั่งเล่นนั่งคุยรุ่นพี่อยู่สักพักนึง นี่ผมพูดได้ใช่ไหม
อืม
สื่อมวลชนนะเนี่ย
<chuckles>
ก็เขาก็แบบเหมือนเขาก็นิ่งแป๊บนึงเขาก็มา